สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เมื่อนี้เรามาแล้วครับผม วัดเจดีย์ชัยมงคลนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เนี่ยครับทางเข้าประตูเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับผม เป็น ผาน้ำย่อยครับ แล้วก็ เราก็จะมาขึ้นรถนะครับผมเพิ่นมีรถรับส่งเด้อพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ มีรถรับส่ง
นี่แม่คนที่เป็นตุ๊กตาหนารถเลยค่ะจะมาแง่แม่เฮ็ดหยัง อ่านี่ค่ะโชเฟอร์สุดหล่อค่ะ
โชเฟอร์สุดหล่อครับผม
นี่หยังนี่จะมาแข่งซอกกันมาดิเอา อ่าทีมงานเพชรรำเพลินเต็มคันเลยค่ะ
พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
พี่น้องเป็นเหมารถไปเบิ้งเพชรลำเพลิน
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เมื่อนี่สร้างมาเด่นมาเที่ยวครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ เอาเอาแข่งกันนะคะแข่งซอกกันครับพี่น้องค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
เอาได้เบิ้งค่ะ อ่าเดี๋ยวแม่คนจะเป็นไก่น้ำเจียวด้วยค่ะ
อันนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับผม นี่เราจะขึ้น
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านครับสวัสดีครับตอนนี้รถเรากำลังเดินทางขึ้นสู่วัดมหาชัยเจดีย์นะครับรถผ่านน้ำย้อยนะคะ ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาไม่ต้องใส่เข็มขัดนะครับเพราะว่ารถเราไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราข้ามแม่ครบเด้อแม่ครบหยอกเลยนะพี่น้องเด้อ อ่าเป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องค่ะ ทางขึ้นอ่าผาน้ำย้อยหรือว่าวัด อ่ามหาเจดีย์นะครับ
นี่เป็นทางขึ้นนะครับพี่น้องทางขึ้นนะครับผมนี่
ตอนนี้ทีมงานเป็นระเบิดกำลังแข่งกันค่ะ แข่งกันตั้งกล้องค่ะ
นี่ครับ
นะคะทุกคนนะคะเบิ่งไปอีก ครับตามม้วนมุกครับพี่น้องอ่า
นี่โชเฟอร์ครับโชเฟอร์นะครับโชเฟอร์ มาแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
เป็นที่เที่ยวของภาคอีสานที่สวยงามที่น่ามาท่องเที่ยวมากนะคะ
อันนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดวัดเนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ
อ่านะครับพี่น้อง
ไม่แย่งให้กับเจ้า
สวนกันไปสวนกันมาอยู่นี่ที่เห็นมาแบบแรกมีแต่ของเป็นลำเพินนะพี่น้อง
นี่คุณพ่อโซเฟอร์สุดหล่อเขาครับ ครับ
สรุปแล้วอ่าคลิปของผมนี่ผมมีอย่างในการมีแต่ได้เดียวกันเต็มรถดีเลยครับ
พี่น้อง
ทีนี้แต่ไทยอย่าของที่นี่นะ
ครับพ่อขอบคุณหลายๆคร
ค่ะขอบคุณพ่อั
บ
อันนี้คือมัคคุเทศก์ค่ะมัคคุเทศก์นะคะ
มาครับพี่น้อง
อาจารย์ผู้โดยสารค่ะอาลูกทัวร์ของแม่กบทุกท่านนะคะอาจจะแตกกันนะคะอย่าแตกกันนะคะอดเอานะคะเดี๋ยวมันจะหลงกันนะคะ
อันนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ นะครับนี่วัดมหาเจดีย์ชัยมงคลนะ
เดี๋ยวมันจะหลงกัน
มีแต่ทีมงานหมอลำตัวนี้
ครับ ฝากพี่น้องติดตามพี่น้องอันนี้อยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
วัดผาน้ำย้อยแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะพี่น้อง
อันนี้วัดผาน้ำย่อย หรือวัดผาน้ำทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ
สวยงามมากซึ่งเขาเจ้าได้อ่า
นะครับ
บูรณะใหม่อีกนะคะสถานที่รอบๆบูรณะใหม่ทั้งหมดที่สวยงามมาก
อืม ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับเด้อนะครับสิเฮ็ดคลิปให้เรื่อยๆนะครับพี่น้องว่าไปใส่มาใส่แน่นะครับพี่น้องนะครับเอา นะครับผม อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้า อีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ
โอ้น่าจะใช่
ประตูทางเข้าของเราวัดมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ นี่พี่น้อง นี่ เข้ามาแล้วพี่น้องมาถึงแล้วนะครับผมนี่ นี่ ข้างในนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม นี่พี่น้องโอ้ สวยงามมากเลยครับหอดยอด พวกพี่น้อง บรรยากาศภายในพี่น้องสวยงามอีหลีครับ บรรยากาศภายในสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่
สวยงามนะพี่น้องค่ะ ชมความสวยงามได้เลยครับเจ้าก็เดินรอบไปก่อนที่ลูกมันจะได้เป็นละเมอไงลูก
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมต่อต่อครับพี่น้องตอนนี้เราถึงวัดมหาเจดีย์ชัยมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนะครับผมตอนนี้ กะเข้ามาภายในบริเวณของวัดนะครับผมตอนนี้นี่ครับผม ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วอ้าวพี่น้องสภาพไปเบิ่งนี่ครับพี่น้องทาง นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนี่ยเบิ่งพี่น้อง แล้วแล้วเราก็มาถึงหน้าประตูทางเข้าของ มหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับพี่น้องนี่ นะครับแพนกล้องให้เบิ่งเด้อ